สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอวยนิยายว๊ายนะคะ วันนี้มาลุคแปลกใหม่นิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะมาทำเป็นแนวแบบพอดแคสต์เผื่อทุกคนชอบแบบนี้บ้างนะคะ ก่อนอื่นขอเตือนก่อนนะคะ เนื่องจากว่าห้องที่ตั้งของจจที่อยู่ตอนเนี้ยมันติดกับถนนนะคะ แต่ว่ามันเป็นถนนซอยเล็กๆนี่แหละ ซึ่งแถวนี้เนี่ยมันจะมีเด็กหออยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะได้ยินเสียงมอไซค์ผ่านไปผ่านมา หรือแม้กระทั่งเสียงแท้งน้ำเสียงเครื่องปั๊มน้ำอะนะ บอกไว้ก่อนละกันนะว่าอาจจะมีเสียงแบบนี้รบกวนเข้ามานั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้จจก็มีนิยายที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเรียกได้ว่ามารีวิวหลังเขาละกัน เพราะว่าคิดว่าคนอื่นน่าจะอ่านกันไปหมดแล้วแหละ เสียงค่อนข้างแตกสำหรับเรื่องนี้เนาะ เพราะแบบเวลาจจถามคนอื่นนะเนาะ ถามคนในคอมมูด้วยกันเนี่ยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแต่งงาน3ครั้งกับปลาเค็ม ทุกคนก็จะพูดแตกเลยนะ ซื้อเสียงแตกมาก บางคนก็จะบอกว่าสนุก จจชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็จะแบบมันเอื่อยอะน่าเบื่อ หรือว่าแม้กระทั่งบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้มีอะไร ทีนี้ด้วยความที่มันแตกเขาเรียกอะไร ด้วยความที่มันเสียงแตกไหม <laughs> คือจจไม่รู้นะว่าคนอื่นแตกแยกอะไรกันขนาดนี้หรือเปล่า แต่ว่าคนในคอมมูเราค่อนข้างที่จะบอกเป็นเสียงชัดเจนนะคะ ว่าถ้าชอบก็ชอบไปเลย ถ้าไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งพวกนี้แหละก็เลยทำให้เราค่อนข้างชั่งใจว่าจะหยิบเรื่องนี้มาอ่านดีไหม แต่ทีนี้นะคะ ของแบบนี้ฟังหูไว้หู ถ้าไม่พิสูจน์ด้วยตัวเองก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วจจก็เลยได้ไปซื้อมาอ่านนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเรายังต้องเดินทางไปไปมาๆอยู่นะคะ เราก็เลยหมายถึงกรุงเทพกับต่างจังหวัดนะ เราก็เลยได้ซื้อเป็นแบบ E-book มาแทนนะคะ ซึ่งก็ซื้อในแอปแดงนะคะ ในแอปปิ่นโต เพราะว่าเขามีโค้ดลดพอดีนะ จจก็เลยยุคข้าวยากหมากแพง เราก็ต้องประหยัดเงินกันนิดนึงนะคะโอเคมา เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดเรื่องแต่งงาน3ครั้งกับปลาเค็มดีกว่า คือบอกก่อนว่าจจไม่มีเรื่องย่อในนี้อยู่ในหัวเลย หมายถึงว่าคือเราแทบจะไม่รู้เรื่องย่อของนิยายเรื่องนี้เลยนะคะว่าเรื่องมันเป็นมายังไง เรารู้แค่ว่าเป็นการแต่งงาน3ครั้ง แต่ตอนนั้นน่ะด้วยความที่แบบอ่านชื่อเรื่องไม่แตก ก็เลยทำให้จจเนี่ยค่อนข้างที่จะสงสัยงงงวยกับเรื่องนี้อยู่ ก็เลยเข้าใจว่ามันอาจจะเหมือน1ปรารถนา3ชาติภพตอนแรกจจคิดว่ามันคงจะแนวๆนั้นมาแบบว่ากลับชาติมาเกิดใหม่ แล้วก็ไปแต่งงานกัน แล้วก็ไปเกิดใหม่ แล้วก็แต่งงานกันอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราก็เลยเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ซึ่งบอกตามตรงว่าจจใช้เวลาอ่านเรื่องนี้ค่อนข้างถือว่านานอยู่นะ จจเริ่มเมื่อประมาณศุกร์ที่แล้วจนมาจบศุกร์นี้ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดี เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะมาค่อยๆเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้จจจะพูดช้าเนื่อยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะมากนะคะ อยากให้ทุกคนแบบว่าฟังสบายๆไปแล้วกัน ก็หวังว่าจะชอบกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่รายละเอียดของเรื่องกันก่อนนะคะ ชื่อเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องแต่งงาน3ครั้งกับปลาเค็มนะคะ คนเขียนเนี่ยคือคุณปี่ข่าปี่ ส่วนคนแปลเนี่ยก็คือคุณจื่อซิน อันนี้ต้องชมนะคะ เพราะว่าคุณจื่อซินเขาแปลค่อนข้างดีมาก สำหรับคนอื่นจะไม่รู้แต่ว่าจอไม่แน่ใจว่าจอเคยอ่านงานของคุณจื่อซินมาก่อนหรือเปล่า พอเราอ่านเรื่องนี้เราถึงต้องกลับไปดูชื่อคนแปลว่าใครเป็นคนแปลก็คือเขาแปลดีมากนั่นเองนะคะจำนวนเล่มนะคะมีทั้งหมด3เล่มจบค่ะ เป็นของสำนักพิมพ์ inktreebook มีทั้ง E-book แล้วก็มีทั้งแบบรูปเล่มเลย อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกเนาะว่าจะอ่านยังไงจออ่านจบ3เล่มทั้งหมดแล้ว แต่ ยังเหลือตอนพิเศษที่ยังไม่ได้อ่าน ซึ่งเหมือนเนื้อหาในเล่ม3เนี่ยครึ่งหนึ่งจะเป็นตอนหลักนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นตอนพิเศษ ซึ่งเรายังไม่ได้อ่านตอนพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วจะขอสงวนเรื่องตอนพิเศษไว้ก่อนละกัน แต่จริงๆก็แอบรู้มานิดนึงแล้วแหละ เพราะว่าเหมือนมีคนสปอยนะคะ ว่ามันเป็นเกี่ยวกับที่เขาข้ามไปโลกอนาคตนะคะ ก็น่าอ่านอยู่เหมือนกันนะเนื้อเรื่องนะคะ มีทั้งหมด3เล่มจบ เขาก็พูดถึงเรื่องของการแต่งงาน3ครั้งกับปลาเค็ม ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าปลาเค็มเนี่ยในสำนวนจีนเนี่ยมันหมายถึงแบบพวกไม่เอาไหน หรือแม้กระทั่งแบบคนที่อยากอยู่ไปวันๆขี้เกียจไปวันๆแทบจะไม่อยากขยับตัวทำอะไร ถ้า จะไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับสำนวนไทยบ้านเรามันจะเหมือนกับแบบคนไม่เอาถ่านหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น แต่คือปลาเค็มในที่นี้มันแบบออกเชิงไปแนวคนขี้เกียจมากกว่า อยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ซึ่งพระเอกเรื่องนี้ของเราอะลักษณะเป็นแบบนี้เลย ด้วยความที่มันขึ้นมาชื่อเรื่องขนาดนี้เนาะ ทีแรกเนี่ยจะเข้าใจว่าอาจจะเป็นตัวพระเอกที่เป็นคนดำเนินเรื่อง แต่มันก็คือเราคิดมากไปเองนะคะ สุดท้ายแล้วตัวนางเอกเนี่ยเป็นคนดำเนินเรื่องเอง ซึ่งนางเอกของเรื่องนะคะ ชื่อว่าหลินชิงอี หลินชิงอีเนี่ยเป็นลูกของหมอหลวงนะคะไอตัว setting เมืองเขาก็เป็นเมืองโบราณอะไรไปนั่นแหละเนาะ แล้วก็เรื่องนี้ไม่มีผู้ชายท้องได้นะคะ เป็นแนวแบบชายชายหญิงหญิงอะไรปกติเนาะหลินชิงอีเนี่ยเป็นลูกของหมอหลวงนะคะ ก็คือหมอหลวงคนนี้เนี่ยเขาก็มียศสูงอยู่นะ อยู่ในวังหลวง แล้วก็เป็นท่านอาจารย์ของหมอหลวงหลายๆคนในเมืองนะคะ หลินชิงอีเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะคะ ที่มีพ่อของตัวเองเนี่ยเป็นไอดอล เพราะฉะนั้นแล้วตัวเองเนี่ยก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะสอบเข้าไปเป็นหมอหลวงเหมือนกัน ก็คืออยากจะสอบเข้าไปในสำนักแพทย์หลวงของพระราชวังนะคะ เพื่อที่ว่าอยากจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพราะเหมือนเขาจะเซตมาให้ว่าในวังเนี่ยมันจะมีห้องหนังสือสำหรับแพทย์นะคะ แล้วก็มีโถงโอสถยาอะไรเงี้ยที่ค่อนข้างครบครันมากนะคะ ด้วยความที่เป็นแพทย์กระหายเรียนอะไรเงี้ยหลินชิงอีก็เลยรู้สึกว่าฉันเนี่ยอยากจะสอบเข้าไปที่นั่นให้ได้ ทีนี้ในช่วงใกล้จังหวะที่จะได้สอบอ่ะเนาะจู่ๆก็มีพระราชโองการจากฮองเฮานะคะ พระราชทานสมรสหลินชิงอีเนี่ยจะต้องไปแต่งงานกับหลานชายของฮองเฮา ซึ่งหลานชายของฮองเฮาเนี่ยก็ยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเป็นถึงลูกชายของหนานอันโหนะคะ จริงๆแล้วถ้าจะให้เทียบกันเอาแบบภาษาบ้านๆง่ายๆฟังง่ายๆอะเนาะ ฮองเฮาคนนี้ก็คือมีศักดิ์เป็นป้าของคุณชายคนนี้นั่นเองนะคะ แต่มันก็มีเรื่องค่อนข้างน่าตะขิดตะขวงใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าการแต่งงานสมรสพระราชทานในครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะแต่งเพื่อ แก้เคล็ดเขาใช้คำนี้เขาใช้คำว่าแต่งแก้เคล็ดนะคะเพราะว่าคุณชายจวนหนานอันโหเนี่ยหรือว่าชื่อว่าลู่หวันเฉิงนะคะเขาป่วยติดเตียงมาหลายปีคือไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้นะแต่หมายถึงว่าตั้งแต่เกิดมาก็คือร่างกายอ่อนแอกระเสาะกระแสมาตลอดเลยนะคะแล้วด้วยความที่ป่วยจนมันเหมือนแบบคนใกล้ตายตลอดเวลาเนี่ยก็เลยทำให้แม่เลี้ยงของเขาหรือว่าภรรยาเอกคนใหม่ที่มาแต่งงานกับนางอันโหนะคะจริงๆแล้วภรรยาเอกคนนี้เขาก็รักและเอ็นดูลู่หวันเฉิงมากก็อยากให้ลูกชายรอดนะเนาะก็คือเขาก็มองว่าถึงต่อให้คนนี้จะไม่ใช่ลูกที่เขาคลอดมาเองแต่ก็ถือว่าเป็นลูกแท้ๆเขาคนหนึ่งเหมือนกันด้วยความที่เขารักมากเนี่ยเขาก็เลยแบบพยายามที่จะหาหมอหาวิธีมารักษาให้ลู่หวันเฉิงหายดีนะคะแต่ทีนี้ก็มีราชครูคนหนึ่งในวัดนะเนาะเขาก็แนะนำมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการจะหายดีได้ก็ต่อเมื่อแต่งงานกับคนที่เกิดวันนี้เดือนนี้ปีเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันดันไปตรงกับหลินชิงอีที่กำลังจะสอบเป็นแพทย์เข้าสำนักหมอหลวงพอดีนะคะด้วยความที่รักลูกมากนะคะก็เลยไปทูลขอไทเฮาว่าพระองค์ทรงพระราชทานสมรสให้หน่อยได้ไหมขอแบบอยากให้ลูกชายตัวเองรอดฮองเฮาก็รักหลานชายแท้ๆคนนี้มากเลยนะคะก็เลยโอเคเอาไปเลยแต่งงานเลยนะคะทำให้หลินชิงอีที่รับราชโองการในวันนั้นเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นแล้วก็แค้นเคืองมากนะคะด้วยความไม่เข้าใจเพราะว่าคนคนหนึ่งจะตายแล้วเกี่ยวอะไรกับมัน <laughs> คือฟังอย่างนี้ในฐานะหมอมันดูโหดร้ายเนาะแต่ว่าในฐานะที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบกีดกันสิทธิอะไรอย่างนี้นิดนึงนะเพราะว่าคือต่อให้ในประเทศเนี้ยใน setting นี้นะคะผู้ชายกับผู้ชายสามารถแต่งงานกันได้คือการคบหากันของชายชายเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วก็ ราชสำนักเนี่ยอนุญาตให้แต่งงานกันได้เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่าหลินชิงอีเนี่ยจะต้องแต่งงานเข้าจวนนานอันโหแต่คือมันเหมือนว่าพอแต่งไปแล้วตัวเองมีศักดิ์เป็นภรรยาก็เลยทำให้ไม่สามารถออกไปทำงานราชการได้หรือแม้กระทั่งงานอื่นนั่นก็คือออกไปไม่ได้เลยนี่ก็เลยทำให้หลินชิงอีเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนโดนรังแกอะแล้วก็รู้สึกยอมไม่ได้นะคะหลินชิงอีเนี่ยก็เลยเก็บความแค้นนี้ในใจเอาไว้ลึกๆหวังเอาไว้ว่าวันหนึ่งฉันจะได้ชำระแค้น ความสนุกมันก็เริ่มตรงนี้แหละทีนี้หลินชิงอีเนี่ยก็เลยได้แต่งงานเข้ามาในจวนนานอันโหแต่ว่าเจ้าบ่าวเนี่ยไม่ได้ปรากฏตัวเพราะว่าป่วยก็คือนอนซมติดเตียงอยู่เลยนะคะนายเอกก็คือพอแต่งตัวแต่งหน้าแต่งอะไรเสร็จคืนเข้าหออะไรเงี้ยพอเข้าไปเห็นลู่หวันเฉิงเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะปลิดชีพมันภายในจอกเดียวก็คือจะวางยาพิษแต่จู่ๆลู่หวันเฉิงก็ตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็พูดว่าเฮ้ยนี่หลินชิงอีใช่ไหมนี่มันคนงามในตำนานนี่นาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดเชิงประมาณว่าท่านอย่าฆ่าข้าได้ไหมอย่าเพิ่งวางยาพิษกันได้ไหมเขารู้ว่าการมาแต่งงานครั้งนี้มันคือการแต่งงานที่แบบท่านไม่ได้เต็มใจเพราะฉะนั้นแล้วไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันและเรามาร่วมมือกันดีกว่าเพราะว่าตัวของลู่หวันเฉิงเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากได้อะไรแต่ทีนี้การตื่นมาของลู่หวันเฉิงในครั้งนี้มันมีบางอย่างที่แปลกไปอยู่นะคะจริงๆผู้คนรอบข้างค่อนข้างดีใจที่ลู่หวันเฉิงเขาตื่นขึ้นมานะแต่เหมือนนายเอกเนี่ยเขาเพิ่งเคยได้รู้จักกับคนคนนี้เขาก็เลยไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นอีกฝ่ายแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพอตื่นมาลักษณะท่าทางอะไรมันก็ดูแปลกไปอะเนาะ ดูร่าเริงขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็ดูแบบมีความแปลกๆบางอย่างที่อธิบายไม่ได้อย่างเช่นว่าลู่หวันเฉิงเนี่ยมันชอบพูดประมาณแบบพูดถึงเรื่องราวในอนาคตหรือพูดว่าเหมือนรู้ดีรู้จักอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างผิดวิสัยของคุณชายที่นอนป่วยติดเตียงมาหลายปีอะเนาะด้วยความที่ไอ้ลู่หวันเฉิงมันเป็นอย่างเงี้ยก็เลยทำให้หลินชิงอีสังเกตไปเรื่อยๆนะคะว่าแบบคนคนนี้มีอะไรผิดแปลกหรือเปล่าแต่ทีนี้เนาะเรื่องราวมันก็ค่อนข้างไปสอดคล้องกับคำว่าแต่งงานกับปลาเค็มนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าพอหลังจากที่ลู่หวันเฉิงตื่นขึ้นมาจากอาการป่วยแล้วเนี่ยคือก็ยังป่วยอยู่นะแต่ว่าหลินชิงอีด้วยความที่เป็นแพทย์เนี่ยเขาก็เลยรักษาแล้วก็สามารถยื้อชีวิตของคนคนนี้ได้อีกไปประมาณแบบครึ่งปีเลยนะคะตัวลู่หวันเฉิงเนี่ยก็เลยมีปณิธานอย่างเดียวเลยในชีวิตก็คืออยากจะอยู่เป็นปลาเค็มไปวันๆก็อยากจะนอนอยากจะเล่นนกอยากจะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำเมื่อก่อนนะเนาะด้วยความที่แบบตัวเป็นคนขี้เกียจมากก็เฉลยออกมาเลยว่าฉันเป็นคนขี้เกียจมากฉันจะไม่ทำอะไรเลยนะอะไรอย่างเงี้ยตัวหลินชิงอีก็แบบงงๆนิดหน่อยแต่ก็คืออยากทำอะไรก็ทำไปในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องวุ่นวายในจวนหนานอันโหเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่าคืออันที่จริงชีวิตของคุณชายลู่หวันเฉิงเนี่ยดูแล้วค่อนข้างเรียบง่ายแต่ความจริงมันก็ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิดนะคะมันก็อาจมีการแข่งแย่งชิงดีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นในจวนนะเนาะด้วยความที่หลินชิงอีเขาแต่งมาเป็นภรรยาของลู่หวันเฉิงแล้วก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆนานาเหล่านั้นเนี่ยมาตกอยู่ที่ตัวเขาคนเดียวทีนี้การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างฉลาดถ้าสมมติว่าคนไหนที่ชอบอ่านนิยายแนวที่แบบนายเอกฉลาดมีไหวพริบเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ย จอคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเรื่องนี้แล้วก็พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้โง่นะคือมันดูขี้เกียจก็จริงแหละแต่ว่ามันก็ฉลาดเหมือนกันเรื่องมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเล่มหนึ่งเนี่ยเขาก็เล่าถึงเกี่ยวกับ เหมือนพระเอกเนี่ยเขาเริ่มเฉลยแล้วเราพูดถึงพระเอกแล้วนะนั่นก็คือตัวลู่หวันเฉิงนะคะแต่เราไม่ได้อยากให้ยึดติดกับคำว่าชื่อลู่หวันเฉิงอะไรมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนใหม่มาอีก <laughs> ทีนี้นะคะพอเรื่องเล่มหนึ่งเอาจริงจอชอบเล่มหนึ่งกับเล่ม2มากเพราะว่ามันดูเข้มข้นมากเลยนะคะตัวเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะเล่าเกี่ยวกับอาการป่วยของลู่หวันเฉิงนะคะจริงๆมันก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากแต่ว่า เราค่อนข้างชอบเล่มนี้เพราะว่าเขาเขียนบรรยายได้ถึงมิตรภาพของคนทั้งสองคนที่ต้องมาแต่งงานกันโดยด้วยความไม่เต็มใจอะเนาะ แล้วมันค่อยๆดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆไม่แทบจะไม่ได้หวือหวาอะไรเลยจนกระทั่งว่าตัวหลินชิงอีเนี่ยเขารู้สึกแปลกว่าจริงๆแล้วตัวลู่หวันเฉิงเนี่ยหรือวิญญาณที่อยู่ในตัวลู่หวันเฉิงเนี่ยไม่ใช่คนจากยุคปัจจุบันไม่ใช่คนในดินแดนนี้อาจจะเป็นคนมาจากดินแดนอื่นพอตัวเองรู้ความลับนี้เข้าอ่ะก็ไม่ได้ตื่นตกใจอะไรเพราะว่าคำตอบเนี้ยมันยืนยันข้อสันนิษฐานต่างๆนานาของตัวเองอะเนาะว่า ที่ลู่หวันเฉิงฉลาดขนาดนี้ที่ลู่หวันเฉิงสามารถคาดเดาเรื่องราวในอนาคตได้หรือแม้กระทั่งรู้ว่านิสัยคนนี้เป็นยังไงต้องจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็สอดคล้องทุกอย่างอะเนาะเพราะคิดว่าเขามาจากที่อื่นทีนี้ตัวลู่หวันเฉิงเองเนี่ยหรือตัวพระเอกเองเนี่ยเขาก็รู้นะคะว่านายเอกรู้ว่าเขาไม่ใช่คนในดินแดนปัจจุบันเพราะฉะนั้นแล้วการที่ทั้งคู่รู้กันเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ถูกพูดออกมาตรงๆนะมันฟีลแบบรู้กันแต่ไม่พูดละกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องนี้ก็ยังเป็นความลับของคนทั้งคู่ตลอดไป แต่ว่ามันจะมีอยู่จุดๆหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมาเปิดใจคุยกัน แต่ก็ไม่ได้เปิดใจคุยกันแบบเฉลยหรือว่าถามตอบอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่เราชอบอยู่นะ มันเป็นซีนที่จริงๆแล้วตัวลู่หวันเฉิงเนี่ยอายุ 19 ปี แต่ว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างของลู่หวันเฉิงเนี่ยเขาอายุแค่ 18 คือจริงๆน่าจะประมาณ 17 มั้ง แล้วมันมีคืนวันหนึ่งที่ตัวเองเนี่ยอายุ 18 ปี ก็คือวันเกิดตัวเองนั่นแหละ นางก็เคาะเรียกเตียงนายเอกนะคะ แล้วก็บอกว่ามีอะไรจะบอก วันนี้แบบเขาอายุครบ 18 ปีแล้วนะ เหมือนเป็นการฉลองวันเกิดโดยที่มีแค่เขาสองคนรู้กัน เพราะฉะนั้นแล้วตัวเล่มหนึ่งเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นมากสำหรับเรานะคะ แล้วก็ตอนที่ลู่หวันเฉิงเนี่ยหมดอายุไข ต้องใช้คำว่าหมดอายุไข ก่อนที่เขาจะตายเนี่ย มันก็มีเรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้นที่ทำให้ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะคะ นั่นก็คือจริงๆแล้วนิยายเรื่องนี้นะคะ มันชื่อว่าทานหวายลืมท่าน มั้งถ้าจอจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันก็เป็น setting เรื่องเกี่ยวกับองค์รัชทายาทองครักษ์ส่วนตัว แล้วก็มีคนนั้นกับคนนี้ คนนี้กับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นคู่ๆกันไป แต่ว่าตัวที่อันตรายที่สุดในเรื่องนะคะ เป็นองค์รัชทายาทซึ่งมีครั้งหนึ่งที่หลินชิงอีเนี่ยจะต้องเข้าวังไปเคารพฮองเฮาไปถวายพระพรฮองเฮาอะไรก็ว่าไป แต่ตัวลู่หวันเฉิงที่ไม่สามารถออกไปไหนได้เนี่ย ก็พูดด้วยความเป็นห่วงนะคะว่าไม่อยากให้นายเอกไป เพราะว่าอะไรมันไม่บอกนะ จนนายเอกก็ไม่อยากถาม แต่มันก็เลยบอกว่าโอเค งั้นขอร้องอย่างนึงอย่าเจอกับรัชทายาทได้ไหม ซึ่งตอนนั้นนายเอกก็ไม่ได้ถามนะคะว่าทำไมเขาถึงจะเจอกับรัชทายาทไม่ได้ เพราะว่า เอ้า อยู่ในวังแต่มันคงไม่ได้เจอกันง่ายๆหรอกอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้ที่มันไม่ได้เจอกันง่ายๆนี่แหละ สุดท้ายแล้วนะคะ องค์รัชทายาทเนี่ยก็เดินออกมาจากตำหนักพอดี ก็เลยทำให้เขาได้เจอกับหลินชิงอีเป็นครั้งแรก แล้วด้วยความที่ว่าดวงตาของหลินชิงอีเนี่ย เดี๋ยวขออธิบายลักษณะของหลินชิงอีก่อน คืออีหมอหลินเนี่ยมันสวยมาก แบบเหมือนเทพเซียนเหมือนอะไรเงี้ย คือตาสวยหน้าสวยทุกอย่างแบบสวยหมดเลยนะคะ การพบกันครั้งแรกระหว่างหลินชิงอีกับรัชทายาทเนี่ย ก็เลยทำให้รัชทายาทเนี่ยเกิดความประทับใจ แต่ว่าคือไม่ได้ประทับใจในความสวยงามอะไรของหลินชิงอีนะ เขาประทับใจที่ว่าดวงตาของหลินชิงอีเนี่ยเหมือนคนในดวงใจของเขา ทีนี้พอเจอปุ๊บเป็นรัชทายาทต้องเอาแต่ใจนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ไม่ว่าจะวิธีไหนไม่ว่าจะยังไงฉันก็ต้องได้คนนี้มาครอบครอง ด้วยสายตาหื่นกระหายของแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากได้มากๆของรัชทายาทนะคะ ก็เลยทำให้ตัวนายเอกเนี่ยรู้สึกรังเกียจแบบสุดๆเลย แล้วก็กลับไปเล่าเรื่องนี้ให้พระเอกฟัง พอหลังจากที่เล่าเสร็จเนี่ย พระเอกก็เป็นห่วงมาก ด้วยความที่ร่างกายตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงดี ไม่อยากให้องค์รัชทายาทมีชีวิตอยู่ต่อบนโลกใบนี้แล้ว ต้องเล่าก่อนว่าไอ้สองคนเนี้ยมันชอบวางแผนทำร้ายคนมาก แบบใครไม่ดีกับมันนะ มันก็จะวางแผนเล่นงานพวกนั้นตลอด เพราะฉะนั้นแล้วการที่พระเอกพูดว่าไม่อยากให้องค์รัชทายาทเนี่ยอยู่ต่อบนโลกใบนี้แล้ว แม้กระทั่งนายเอกอ่ะก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยทำให้คนทั้งสองคนนะคะร่วมมือกันที่จะสังหารองค์รัชทายาท มันก็เป็นการเล่าเรื่องนะคะว่าเขาจะสังหารองค์รัชทายาทยังไงบ้าง ซึ่งจะจอมองว่า เอ้ย มันวางแผนกันเก่งมาก ก็สนุกดีนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ร่างกายของลู่หวันเฉิงเนี่ยอยู่ไม่ไหว หลินชิงอีจะพยายามยื้อชีวิตยังไงก็ไม่สามารถยื้อได้คือมันเกินเยียวยาแล้วอะไรเงี้ยนางก็เลยทอดถอนใจแล้วก็พูดเชิงว่าสุดท้ายแล้วคนที่ต้องตายก่อนก็เป็นมันทั้งๆที่น่าจะเป็นแบบไอเซียวซึงที่เป็นรัชทายาทคนนั้นอะไรเงี้ยมันก็แอบเศร้าอยู่นิดนึงนะซีนเนี่ยเศร้ามากแต่ว่าเศร้ายังไงให้ทุกคนไปอ่านกันเอาเองเพราะว่าจะเริ่มไปเล่าถึงเล่ม2ต่ออันนี้เล่าให้ฟังไม่หมดนะเพราะคิดว่าทุกคนน่าจะชอบแนวนี้ <laughs> อ่ะไปต่อนะคะก่อนตายเนี่ยเขาได้พูดคุยกับหลินชิงอีเอาไว้ก็คือเหมือนเฉลยเหมือนแบบบอกปมตัวเองหรือบอกที่มาตัวเองนะว่าทำไมตัวเองถึงมาอยู่ในโลกใบนี้ได้เขาก็เล่าว่ามันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่เขาไปช่วยคนเนี่ย รถชน ไปช่วยแม่ลูกหรือว่าผู้หญิงท้องสักคนอ่ะจะจำไม่ได้นะคะไปช่วยเขาหลังจากการโดนรถชนนะคะแต่ว่าตัวเองเนี่ยดันเป็นคนที่โดนชนแทนก็เลยทำให้เขาเหมือนตายคาที่อะไรเงี้ยวิญญาณก็เลยได้ลอยหลุดมาโลกนี้เขาก็เลยรู้สึกว่านี่คงเป็นการตายครั้งแรกของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเขาช่วยคนมา2ครั้งก็อาจจะหมายถึงเขาจะมีโอกาสครั้งที่2อีกหรือเปล่าคือตอนนี้มันไม่มีความแน่นอนเกี่ยวกับการกลับมาเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งของเขาเลยนะคะลู่หวันเฉิงเนี่ยก็เลยให้คำมั่นสัญญากับหลินชิงอีเอาไว้ว่ามันอาจจะรีบกลับมาภายใน100วันถ้ามันได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งมันจะรีบกลับมาหาหลินชิงอีแล้วพวกเราเนี่ยก็ให้รหัสลับแก่กันนะก็คือเหมือนเป็นรหัสลับที่เรารู้กันเอง2คนนะคะนั่นก็คือคู่เปลี่ยนขี้คงเดิมแล้วมันก็มียาวต่ออีกอะไรไม่รู้จะจอจำไม่ได้เนาะซึ่งหลังจากนั้นนะคะลู่หวันเฉิงก็ตายไปทีนี้การตายของลู่หวันเฉิงเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้หลินชิงอีเนี่ยโศกเศร้าเสียใจอะไรเลยไม่ร้องไห้เลยคนอื่นร้องไห้ในจวนแต่ว่านางเอกไม่ร้องเพราะว่าในใจเหมือนรู้ลึกๆอยู่แล้วนะคะว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมา ประมาณนั้นค่อนข้างเชื่อใจกันมากนะคะเหตุการณ์มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าหลังจากที่ลู่หวันเฉิงตายอะเนาะเขาก็ได้เขียนจดหมายแบบปลดฐานะของหลินชิงอีว่าโอเคไม่ต้องอยู่ในฐานะของภรรยาชายที่แต่งงานอีกแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็สินเดิมอะไรที่ตัวเองเคยมีก็คือมอบให้หลินชิงอีหมดเลยก็คือแต่งงานทีก็คือร่ำรวย <laughs> พอหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เลยย้ายกลับไปอยู่บ้านเดิมของตัวเองนะคะแต่ว่าเหมือนไปซื้อบ้านใหม่มั้งถ้าจำไม่ผิดระหว่างที่ไปอยู่บ้านใหม่เนี่ยก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นอยู่เรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดนะคะแต่ว่าเกิดขึ้นในเมืองอื่นมันยังไม่ได้ลามเข้ามาในเมืองหลวงหลินชิงอีเนี่ยติดตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดตัวเองก็เลยคิดค้นยาหนึ่งขึ้นมานะคะซึ่งมันเป็นยาที่สามารถช่วยรักษาโรคระบาดได้พอเอายาไปลองใช้เนี่ยกลายเป็นว่ามันรักษาได้จริงๆแล้วก็เลยทำให้ข่าวลือนะคะเกี่ยวกับยารักษาของหลินชิงอีเนี่ยไปถึงหูฮ่องเต้ หลังจากที่ฮ่องเต้ได้ยินเรื่องราวว่ามีหมอคนหนึ่งเนี่ยสามารถคิดค้นยารักษาโรคระบาดได้อะไรเงี้ยก็เลยเรียกเข้าเฝ้านะคะแล้วก็ชมว่าดีเยี่ยมดีมากเจ้าดีมากแต่ว่าไม่ได้มีฐานะอะไรในนี้เลยเหรอพระเอกก็บอกว่าไม่มีจริงๆอ่ะมันไม่ได้ต้องการอะไรเลยแต่มันอยากได้แค่สิทธิ์ในการเข้าออกห้องสมุดของหมอในวังอ่ะที่จะจอพูดให้ฟังตอนแรกเนาะฮ่องเต้ก็แค่เนี้ย งั้นก็เอาไปสิ <laughs> ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวให้ตำแหน่งด้วยเลยก็คือจริงๆแล้วนางเอกอาจจะต้องสอบเข้ามาเป็นหมอหลวงในวังใช่ปะแต่คราวนี้ไม่ต้องสอบอีฮ่องเต้มันให้เข้ามาเลยนะคะก็คือเหมือนได้เป็นขุนนางขั้น7อะไรอย่างงี้มั้งก็เลยทำให้คนในสำนักหมอหลวงเนี่ยค่อนข้างอิจฉาริษยานางเอกมากเลยเนาะแต่นางเอกก็ไม่ได้แคร์อะไรเพราะว่าฮ่องเต้เป็นคนพูดเองกูไม่ได้พูด เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องมันก็เลยเป็นการดำเนินอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆจนกระทั่งว่าใกล้ครบ100วันตามที่ลู่วันเฉิงมันสัญญาไว้มันจะกลับมาในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีสงครามเกิดขึ้นตรงแถบยงเลี้ยงซีเป่ยซีเซีย something สักอย่างนะคะเขาก็ลบๆกันแล้วทีเนี้ยจู่ๆอ่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีแม่ทัพคนหนึ่งเนี่ยเขาแบบโดนพิษจากเมืองอื่นแล้วป่วยหนักมากพ่อของนายเอกที่เป็นหมอหลวงเนี่ยก็เดินทางไปช่วยเหลือนะคะแต่ไม่ว่าจะช่วยยังไงเนี่ยก็ เหมือนแบบเฮือกสุดท้ายอ่ะเขาก็เหมือนจะช่วยกลับมาไม่ได้เนาะแต่สุดท้ายก็ช่วยกลับมาได้พอหลังจากที่แม่ทัพคนนั้นนะคะเขาชื่อว่าแม่ทัพกู้ฝูโจนะคะหลังจากที่กู้ฝูโจเขาฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็เลยยื่นฎีกาต่อฮ่องเต้บอกว่าอยากขอลาออกขอเกษียณได้ไหมไม่อยากเป็นแม่ทัพอีกต่อไปแล้วแต่คือแม่ทัพกู้เนี่ยเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงการทหารมากเพราะฉะนั้นแล้วการที่จู่ๆเขาลาออกเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีเงื่อนงำก็เลยทำให้คนในเมืองหลวงเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายมากทีนี้ไม่ว่ากู้ฝูโจจะส่งจดหมายหรือส่งสารส่งอะไรก็ตามเนี่ยมาขอว่าจะยื่นลาออกเนี่ย ก็โดนตีปฏิเสธกลับไปทุกรอบนะคะก็คือไม่ให้ลาออกถ้าออกแล้วใครจะปกป้องชายแดน ตอนนั้นนายเอกอ่ะเขาก็ไม่ได้ยินเรื่องราวพวกนี้จนกระทั่งว่าอีแม่ทัพกู้เนี่ยมันออกกลอุบายมันอ่ะไปได้ยินเรื่องราวของเหมือนไปได้ยินความลับของฝ่ายตรงข้ามว่าคุยกัน แต่ว่าตัวมันเนี่ยแปลคำเนี่ยไม่ออกมันก็เลยส่งจดหมายมาซึ่งในจดหมายมันเขียนว่าคู่เปลี่ยนขี้คงเดิม ก็คือมาให้พวกบัณฑิตในวังหลวงนะคะช่วยกันแก้ไขปัญหาทีนี้ตัวนายเอกเป็นหมอก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็ไม่มีทางรับรู้อยู่แล้วจนกระทั่งวันที่100พอดีเนาะก็มีขันทีคนหนึ่งนะคะนอนพึมพำประโยคนี้ขึ้นมานายเอกก็เลยไปกระชากขึ้นมาถามเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าถึงรู้จักประโยคนี้อะไรเงี้ยไอตัวขันทีคนนั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นประโยคที่พวกขุนนางนะคะหรือว่าพวกบัณฑิตเนี่ยกำลังไขปริศนาจากประโยคนี้อยู่นะคะนายเอกอ่ะก็เลยรู้สึกแบบชั่งจิตสองจิตสองใจมากว่าตกลงเป็นลู่หวั่นเฉิงหรอหรือว่าเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยแต่คือหลังจากพอได้ยินประโยคนี้จากตอนแรกที่ตัวเองจะตัดใจจากลู่หวั่นเฉิงแล้วก็เลยเหมือนกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งว่า อะไรนั้น <laughs> ให้ทุกคนไปตามอ่านกันเอาเอง <laughs> จอก็เฉลยแล้วกันนะว่ากู้ฝูโจเนี่ยก็คือไอ้ลู่หวันเฉิงคนที่สองนั่นแหละก็คือมันตายแล้วมันก็มาอยู่ในร่างของกู้ฝูโจที่ตายไปแล้วนะคะเขาก็พยายามหาทางทุกวิถีทางเพื่อกลับเข้ามาในเมือง ทำแม้กระทั่งว่าวางยาพิษตัวเองเพื่อที่จะต้องเข้ามารักษาในเมืองนะคะโดยที่มีนายเอกเนี่ยเป็นคนรักษาให้ซึ่งการกลับมาเจอกันของคนทั้งสองเนี่ยจอชอบมากเพราะมันคือการกลับมาเจอกันของคนที่แบบรู้ใจกันแล้วก็คิดถึงกันมากเพราะฉะนั้นแล้วตอนช่วงเล่ม2ดำเนินเรื่องไปเนี่ยจอค่อนข้างสนุกกับมันมากคือเรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีช่วงที่น่าเบื่อเท่าไหร่เพราะว่ามันมีการแบบชิงไหวชิงพริบกันค่อนข้างเยอะนะคะชอบมากแล้วก็โมเมนต์หวานก็เยอะมากเหมือนกันทุกคนก็จะงงนะว่าอ้าวอันนั้นแต่งงานครั้งแรกไปแล้วกับไอ้ลู่หวันเฉิงแล้วจะแต่งงานกับครั้งที่2กับกู้ฝูโจวยังไงถ้าอยากรู้ว่าเขาแต่งงานกันยังไงทุกคนก็ต้องไปลองตามอ่านกันนะคะในเรื่องแต่งงาน3ครั้งกับปลาเค็มอันนี้คือเพิ่งแต่งไป1แล้วก็เล่าถึงที่แต่ง2ใช่ปะแต่ไม่เฉลยนะว่าเขาจะแต่ง2กันยังไงเพราะฉะนั้นให้ทุกคนไปอ่านกันเอาเองนะคะ สุดท้ายนี้นะพอจออ่านเรื่องนี้จบแล้วจอก็รู้สึกว่าเป็นนิยายที่ดีอีกเรื่องหนึ่งคือคุณจือซินเขาแปลดีมากเพราะฉะนั้นแล้วอ่านเพลินๆสำหรับเราถ้าเต็ม10เราคงให้สัก8มั้ง แล้วหายไปไหน2อะ ถ้าหาก2หรออาจจะหมายถึงเรื่องว่าอันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเราเนาะ ทุกครั้งที่เวลาพระเอกตายเนี่ยนางเอกจะไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรมากคือในใจเขารู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงพระเอกต้องกลับมาเกิดอีกรอบนึงแต่ว่าช่วงจังหวะที่2ที่กู้ฝูโจวเขา ตุยเย่นะคะ มัน สะเทือนจิตสะเทือนใจอยู่แต่คือทุกอย่างมันปุบปับมากหมายถึงว่าพอด้วยความที่มันปุบปับแล้วการไปแบบปุบปับแล้วก็การมาแบบปุบปับเนาะเหมือนตรงนี้มันยังเบลนกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าติดขัดอะไรขนาดนั้นไหมไม่ได้ติดขัดขนาดนั้น มันก็พยายามหาเหตุผลจบของมันได้อะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างดันทุลัง <laughs> หมายถึงว่าเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะค่อนข้างแบบอุดเอาทุกรู จบไม่ลงก็ทำให้จบลงได้ ส่วนตอนพิเศษเป็นยังไงนี้จอเล่าให้ฟังไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้อ่านนะคะ เอาเป็นว่าขอฝากนิยายเรื่องนี้ไว้แค่นี้ดีกว่า สำหรับใครที่ชอบแนวพอดแคสต์แบบนี้อีกนะคะก็ <laughs> ทุกคนจะชอบไหมมันดูเนิบๆช้าๆเนาะไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่าก็หวังว่าจะ enjoy กับคลิปนี้ของอวยนิยายว๊ายนะคะ จริงๆแล้วการพูดแบบปกติกับการนั่งพูดแบบนี้จะรู้สึกว่าพูดแบบเนี้ยเปลืองพลังงานมากเพราะเหมือนแบบพูดหยุดพูดหยุดอะไรเงี้ยก็เป็นว่าคราวหน้าก็อาจจะมาทำแบบปกติก็ได้ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอวยนิยายว๊ายด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ถ้าเยอะตลอด